ในช่วงเดือนที่ผ่านมามีรายงานการพบตับอักเสบเฉียบพลันในเด็ก เริ่มจากอังกฤษสหรัฐอเมริกาพบมากกว่า 20 ประเทศ องค์การอนามัยโลกรายงาน 348 รายทั้งหมดนะครับ โรคค่อนข้างรุนแรงมีคลื่นไส้และอาเจียน ท้องเสียแล้วก็ตามมาด้วยตัวเหลืองตาเหลือง และการอักเสบของตับที่รุนแรงถึงตับวาย และมีการเสียชีวิตมีหลายรายได้รับการเปลี่ยนตับ โรคนี้ไม่ทราบสาเหตุ อาจมีความสัมพันธ์กับการติดเชื้ออะดีโนไวรัส 41 คุณฟังผมนะฮะ ในปัจจุบันชนิดรุนแรงยังไม่มีรายงานในประเทศไทย ศูนย์รับปรึกษาโรคตับอยู่นะด้วยยังไม่มีรายงานนะฮะ ในรายตับอักเสบรุนแรงในเด็กเนี่ยจะตรวจหาไวรัสตับอักเสบที่พบบ่อยก่อน ได้แก่ไวรัสตับอักเสบ A B C และ E ถ้าไม่พบจะตรวจหา Herpes Group ไข้เลือดออก Parvo B19 ทางศูนย์สามารถตรวจอะดีโนไวรัส ได้จาก แจกแจงสายพันธุ์ในส่วนเฮกซอนยีนเพื่อแยกสายพันธุ์ ถ้ามีผู้ป่วยสงสัยอาการดังกล่าว ต้องการการตรวจสอบเพิ่มเติมขอให้ส่งเลือด ตรวจจากซีรั่มป้ายคอหรือหลังโพรงจมูก เช่นเดียวกับโควิด ทางศูนย์ยินดีที่จะ ทำการตรวจให้ หมอยงก็ประชุมนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ร่วมกับหลายประเทศ ในการประชุมเรื่องนี้ในสมาคม International Pediatric Association IPA ไอ้ตับอักเสบเฉียบพลันนี้นะ ถ้าเกิดมีตับอักเสบ ซึ่งมันไม่รู้ว่ามันเป็น hepatitis อะไรเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันระบาดอยู่ใน 20 กว่าประเทศเนี่ยนะฮะ 348 รายแล้วเนี่ย ถ้ามีแม้กระทั่งหนึ่งคนนะครับที่เป็นเด็กไทยแล้วระบาดนะในโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งนะสำหรับผมอย่างนั้นนั่นแหละต้องล็อกดาวน์โรงเรียน hepatitis เนี่ยนะฮะแบบที่ตายทันทีเนี่ยนะฮะ acute เนี่ยนะฮะ severe hepatitis แบบนี้ แบบที่ยังไม่มีวัคซีนป้องกันเนี่ยนะฮะ ถ้าระบาดในโรงเรียนนะ อย่างเงี้ยล็อกดาวน์ปิดโรงเรียนเรียนออนไลน์ คือแบบไออาวุธบังคับปิดโรงเรียนเรียนออนไลน์เนี่ยมันต้องเก็บไว้สำหรับโรคที่เป็นภัยต่อเด็กจริงๆ ภัยจริงๆนะฮะ แบบที่ติดแล้วตายแล้วเร็ว ไอ้อย่างเงี้ย ถ้า hepatitis อย่างเงี้ยระบาดนะ ผมจะหนุนเลยเรียนออนไลน์ ไม่ใช่โควิด -19 ซึ่งไม่เป็นภัยต่อเด็ก โดยรวมไม่เป็นภัยต่อเด็ก นะฮะไอ้นี่เป็นภัยเฉพาะเด็ก ผมรับรองเลยไอ้ hepatitis นี้มานะ ถ้ามีระบาดบางโรงเรียนนะ รัฐบาลไม่เสนอล็อกดาวน์ฮะ ไอ้ขออย่างเงี้ยอันเนี้ยถึงเวลาเนี่ยอันนี้ต้องล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์โรงเรียนนะผมพูดถึง